สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของผมอีกครั้ง ช่องสำหรับคนรักรถถังเทคโนโลยีการทหารและอาวุธยุคใหม่โดยเฉพาะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2026 ที่มีชื่อว่า T-11 รถถังรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ทันสมัยและตอบโจทย์สนามรบยุคอนาคต โดยมีทั้งเทคโนโลยี AI ระบบควบคุมอัจฉริยะโครงสร้างเกราะที่ทนทานและความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่ารถถังรุ่นก่อนหน้าทั้งหมด T-11 มีดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยโดยใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาผสมไทเทเนียม ซึ่งช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถถึง 20%เมื่อเทียบกับรถถังระดับเดียวกัน โครงสร้างถูกออกแบบให้มีมุมลาดต่ำ เพื่อลดพื้นที่ในการสะท้อนคลื่นเรดาร์ และเพิ่มความสามารถในการพรางตัวในสนามรบ ภายนอกดูดุดันล้ำยุคและยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ตามภารกิจ ป้อมปืนของ T-11 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร ซึ่งพัฒนาใหม่ให้มีระบบบล็อกเป้าหมายอัตโนมัติ และสามารถยิงได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 วินาที ระบบนี้ทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจจับรอบทิศและ AI ที่ช่วยประมวลผลการเคลื่อนไหวของเป้าหมายทำให้สามารถยิงเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ โดยสามารถเลือกใช้กระสุนได้หลากหลาย ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงระเบิดสูงและแม้กระทั่งกระสุนพิเศษที่ภายในบรรจุโดรนขนาดเล็ก เพื่อใช้ในการสอดแนมหรือโจมตีเป้าหมายระยะไกล ระบบขับเคลื่อนของ T-11 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบผสมระบบไฮบริดกำลังรวม 1,800 แรงม้า ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศวิบาก ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่ให้สามารถลุยทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาโคลนหรือทะเลทรายก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคง ในด้านการป้องกัน T-11 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีระบบป้องกันดีที่สุดในโลก มันติดตั้งเกราะแบบ ERA ชั้นพิเศษที่สามารถดูดซับแรงระเบิดและฟื้นฟูตัวเองได้เมื่อโดนโจมตี พร้อมทั้งระบบป้องกันเชิงรุกแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังหรือกระสุน RPG ได้ก่อนจะชนเป้าหมายจริงนอกจากนี้ยังมีระบบสแกน 360 องศาที่สามารถคาดการณ์ความเสี่ยงได้ล่วงหน้าทำให้ผู้ควบคุมสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วกว่าที่เคย ภายในตัวรถออกแบบให้ใช้งานง่ายและรองรับการทำงานอัตโนมัติ โดยมีจอแสดงผลแบบ AR ทั้งสำหรับผู้บังคับการพลขับและพลยิงระบบภายในรองรับการควบคุมแบบไร้คนขับในกรณีที่ต้องเข้าสู่พื้นที่เสี่ยงสูง รถสามารถประเมินสถานการณ์และเคลื่อนไหวตามคำสั่งจากศูนย์ควบคุมได้เอง หรือในบางกรณีสามารถให้ AI เป็นผู้ตัดสินใจได้เลยในสนามรบที่มีการสื่อสารถูกตัดขาด T-11 ยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนและโดรนจู่โจมจากระยะไกล ผู้ใช้งานสามารถควบคุมโดรนทั้งหมดจากภายในรถถังโดยไม่ต้องออกจากตัวรถเลย ระบบควบคุมแบบเครือข่ายนี้ทำให้ T-11 ไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่กลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในสนามรบอีกด้วย โดยรวมแล้ว T-11 เป็นการรวมเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของยุคนี้เข้าไว้ในรถถังคันเดียว ทั้งความเร็วความแข็งแกร่งความแม่นยำและระบบ AI ที่ทำให้มันคิดวิเคราะห์และรบได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง ถือเป็นรถถังที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026 และอาจเป็นต้นแบบของยุคใหม่ที่การรบจะใช้เครื่องจักรอัจฉริยะเป็นผู้นำแทนมนุษย์ก็เป็นได้ ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ